กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมนายหัวมหาชัยวันนี้พาชมสวนครับผมนะ เรามาดูกันครับว่าสวนอลังการแบบนี้ครับ ตอนนี้ไม้แบบเป็นแบบไหนแล้วครับผมนะหน้านี้ เหมาะไหมที่จะปลูก โกสนสวยๆแบบนี้ครับ แต่ละสีแต่ละลายในหัวตาลายหมดแล้วครับผมนะ เพราะว่าสีสันเขาเยอะมากจริงๆครับในช่วงนี้เพราะว่า โกสนก็ชอบ ช่วงนี้ครับหน้านี้ครับนะแดดแบบนี้ครับผมนะนี่ฮะโกสนจริงๆแล้วนี่เป็นไม้แดดครับผมแต่ของนายหัวนั้นอยู่แดดไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าอะไรฮะเราไว้อยู่ใต้สแลนนะเกิดมาเพาะชำมาไว้ใต้สแลนอย่างเดียวเลยครับค่อยๆออกแดดเด้อพี่น้องเด้อนะจริงๆนี่เขาสู้แดดได้แต่ต้องค่อยๆออกแดดฮะถ้าออกแดดทีเดียวยอดเขาไม่ไหวครับผมแต่วันนี้พาชมดูสวนครับให้เห็นถึงความสวยความงามครับผมที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้กับท่านครับใครที่สนใจก็นี่เลยฮะไม้สวยๆแบบนี้ครับนะฮะอยากได้แบบไหนนายหัวจัดให้ครับแต่ตอนนี้ชมเพลินๆไปก่อนพี่น้องครับเป็นอาหารตาก่อนนะเพราะว่าความสวยความงามของต้นไม้นั้นไม่เป็นรองใครเลยทีเดียวครับนี่เราให้ดูกันแบบนี้ครับจุตากันไปเลยครับผมมาเรามาชมกันว่ามันมีอะไรบ้างในหัวฉันอยากได้แต่ว่าฉันจะทำอย่างไรล่ะเอาโทรมาครับผมนะว่าต้องการแบบไหนนะดูของนายหัวหลายๆคลิปบอกว่าเฮ้ยนายหัวฉันดูแต่ของเธอนะวันๆเนี่ยขอบคุณแล้วกันนะครับผมนะที่ ช่วยกันดูช่วยกันแลนะแล้วก็สั่งซื้อไปครับผมสำหรับไม้โกสนสวยๆครับเราเสิร์ฟให้ถึงท่านครับไม่สวยเราไม่เอามาครับอายคนพี่น้องเอ๋ยนะอยากให้พ่อแม่พี่น้องเราปู่ย่าของเรานั้นได้ไม้สวยๆกันเลยดูนี่ครับแผ่นดินทองครับแผ่นดินทองครับผมนะเหลืองอร่ามงามตาแบบนี้ครับ สวยไหมครับนะทำทรงพุ่มให้แล้วครับผมนะที่เหลือก็ไปดูแลกันต่อเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะ <laughs> ความสวยเป็นแบบนี้ครับผมนะให้ดูกันเต็มๆกันไปเลยครับแล้วถ้าอยากได้นายหัวจะทำอย่างไรก็โทรมาที่เบอร์ 063-697-4664 ครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลยครับ 063-697-4664 และกระซิบนิดนึงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นครับผมซื้อกี่ต้นก็ได้ครับนะในเดือนนี้อย่างเดียวครับผมในราคา230 บาทเท่านั้นครับ230 บาทเท่านั้นครับนะแต่ละต้นสวยๆเด็ดๆทั้งนั้นพี่น้องเอ๋ยไม่สวยเราไม่เอามานะฮะสวยๆทั้งนั้นครับผมนะถึงจะออกให้ท่านได้นะครับมิฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงครับเราเลือกเกรดพรีเมียมให้เลยทีเดียวกับไม้สวยๆแบบนี้ครับแต่ตอนนี้ดูกันไปเพลินๆดูกันไปยาวๆถึงความสวยนะครับผมอ่ะแล้วถ้าฉันซื้อมาแล้วนายหัวฉันอยากจะเปลี่ยนกระถางอยากจะเปลี่ยนดินเป็นกระถางที่สวยขึ้นจะทำอย่างไรครับ ก่อนอื่นนะครับผมนะให้เราครับไปหาดินมาก่อนครับดินก็ดินข้างบ้านก็ได้ครับนะดูความสวยของเขาสิครับนี่ฮะที่ตัดนะตัดเวลาตัดนี่ตัดให้ถึงโคนแบบนี้ครับผมนะแล้วก็จะแตกเป็นทรงพุ่มให้เราแบบนี้ได้เลยฮะหนึ่งพุ่มนี่ได้ประมาณนะครับผมนะ3กิ่งนะฮะนะถึงจะเป็นทรงพุ่มให้สวยแบบนี้เลยทีเดียวครับ นี่ทำทรงพุ่มให้แล้วท่านก็ไปดูแลต่อเลยทีเดียวนะเล็กๆแบบนี้ขายไหมนายหัวไม่ได้ขายนะครับนะให้เขาโตให้เขาสวยให้เป็นฟอร์มก่อนครับแต่นี่คือเอามาให้ดูครับที่ดูข้างหน้านี่โอ้โหลำต้นนี่ก็ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะพี่น้องนะแล้วคราวนี้เราให้เขาเป็นฟอร์มอีกตกต้นละปีกว่าเลยพี่น้องครับผมนะแต่ท่านได้ซื้อไปในราคาถูกครับในราคา230 บาทครับเพื่อที่ท่านนั้นได้ไม้สวยๆแบบนี้ครับผมนะอยากได้ต้นหนาหรืออยากให้นายหัวจัดมาเลยนายหัวอะไรก็ได้10ต้น20ต้นได้หมดครับต้นเดียวก็ขายนะครับผมนะแล้วแต่เลยครับว่าท่านนั้น จะชอบแบบไหนและที่สำคัญครับนะนายหัวมหาชัยนั้นบริการเต็มที่ฮะ เก็บเงินปลายทางครับผมนะจ่ายหน้าบ้านได้เลยไม่ต้องกลัวนายหัวฉันโอนไปแล้วนี่ไม่รู้จะไปโอนของใครอะไรยังไงไม่เป็นไรครับผมนะจ่ายที่ขนส่งได้เลยวันที่เขาไปส่งนั้นนะครับโทรมาได้เลยนะครับกับนายหัวมหาชัยครับรับสายตลอดฮะ24 ชั่วโมงนะยกเว้นตอนหลับนะครับผมนะไม่ได้รับเด้อพี่น้องตอนหลับนะถ้ารับก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับผมนี่ฮะสวยไหมครับผมนะนี่ฮะหยาด ต้นนี้ นึกชื่อไม่ออกครับมณีนพรัตน์ครับผมต้นนี้ฮะมาติดอยู่ที่ริมฝีปากนี่เอง <laughs> มันเยอะจัดครับดูครับขนาดนี้แล้วเป็นร้อยสายพันธุ์ครับจำหมดนี่ก็เก่งแล้วบางทีมันก็นึกต้องคิดบ้างนะเพื่อให้ได้เห็นความสวยนะครับผมนี่ก็เลยเอามาให้ดูครับว่าตอนนี้นะฮะว่าไม้สวยขนาดนี้ครับผมนะก็จับจองเป็นเจ้าของเสียนะครับนะดูคลิปอื่นผมลงราคาให้แล้วนะครับนะเอาคลิปนี้ไปอ้างอิงได้เลยว่านายหัวให้ฉันน่ะ230 บาทนะคลิปก่อนเนี่ยเอาไปเลยครับ230นะฮะนะจัดเต็มเลยทีเดียวเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้ไม้สวยนะครับนะการเปลี่ยนกระถางนะครับผมนะก็ใส่มะพร้าวสับนะคลุกเคล้าเข้าไปครับแล้วก็ดินนะฮะดินเพาะชำครับนะเพราะว่าเขาต้องให้เป็นดินร่วนเขาชอบแดดลำไรนะครับผมนะอยู่กลางแดดเลยเนี่ยเขาก็ไม่ไหวครับนะแดดลำไรถึงจะดีครับผมนี่เราก็ให้ดูกันแบบสุดๆกันแบบนี้เลยทีเดียวฮะสวยไหมครับบางกอกเนรมิตครับผมมาเหมือนใครมาเนรมิตให้ดูเลยครับนายหัวนี่ครับมาเนรมิตให้ดูอยู่ตรงนี้ <laughs> นะเอ้าจับจองเป็นเจ้าของนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนายหัวมหาชัยครับก็กดติดตามนายหัวไว้นะครับผมที่กดแล้วไม่ต้องกดอีกเด้อเดี๋ยวจะหากันไม่เจอเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะเอาเป็นว่านะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันกดนะติดตามไว้นะครับแล้วเรานั้นจะเอาสิ่งสวยๆงามๆฮะมาให้กันอีกครับผมนี่ให้ดูกันยาวๆเพลินๆแบบนี้นะครับผมนะใครชอบก็กดถูกใจกดแชร์นายหัวไว้ครับผมนะแล้วเราจะเอาไม้สวยๆมาให้อีกในรอบถัดไปครับแล้ววันนี้ครับนะขอให้ทุกคนนั้นมั่งมีเงินทอง สุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงวันนี้นายหัวต้องไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม